สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปขจัดคราบที่มันอยู่ตรงโครเมียมนะทุกคน ไอ้โครเมียมที่อยู่รอบรถเราอะที่คราบน้ำฝนน้ำเวลาเราล้างรถเนี่ย มันจะมีคราบอยู่นะครับ ที่ติดฝังแน่นเป็นสิบสิบปีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาทุกคนไปขจัดคราบพวกนั้นออกนะครับ โดยที่ ไอ้ไอ้ผลิตภัณฑ์ที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือนี่เลยครับ น้ำยาล้างห้องน้ำแล้วก็มี นี่ครับเป็นแก้วแล้วก็ มีก้านสำลี ครับ ที่เราจะต้องใช้ ไปเริ่มทำกันเลยครับ เห็นตรงนี้ไหมทุกคน เนี่ย ดูครับพวกคราบที่มันติดฝังแน่นตามตัวหนังสือ เนี่ยเห็นไหม ไอ้คราบพวกเนี้ยติดฝังแน่นนะครับ เนี่ย เป็นสิบสิบปีเลย รถผมนี่ประมาณห้าหกปีแล้ว คราบสิบปีคันข้างหลังเนี่ยครับรถเก๋งนี่ก็ประมาณน่าจะสิบกว่าปีแล้วคันนี้ก็ประมาณห้าหกปีเดี๋ยวเราจะมา ลองขัดดูว่า มันจะใช้ได้ผลไหมนะครับ ขั้นตอนแรกก็เทน้ำยาล้างห้องน้ำ ใส่ในแก้วนะครับ ประมาณนี้
แล้วก็ดื่ม
แล้วก็ดื่ม พูดไปเรื่อย
ห้ามลอกเลียนแบบ
จากนั้นก็ใช้ก้านสำลีเนี่ยทุกคนชุบ แล้วก็ขัดไปตามตัวหนังสือนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะขัดให้ดู เนี่ยค่อยๆขัดเลย เห็นไหมทุกคน ก้านสำลีดำเลยครับ เนี่ยเราก็จะค่อยๆขัดไป เห็นไหม
ใช้น้ำเปล่าไม่ได้เหรอ
ไม่ได้สีคราบพวกนี้คราบติดฝังแน่น เอาละจากนั้นเราก็ใช้น้ำสะอาด มาล้างนะทุกคน เห็นไหมทุกคน เห็นไหมครับ คราบพวกเนี้ยค่อยๆหลุดออกนะครับ อันนี้ก็คือ เราต้อง ใช้ไม้จิ้มฟันพันก้านสำลีเล็กๆมาซ้ำอีกรอบนะทุกคน ซอกพวกเนี้ยไอ้ก้านสำลีเราเข้าไม่ถึงใหญ่ไป แต่ต้องบอกว่าคราบพวกเนี้ยออกได้ดีมากเลยครับเนี่ย เงาวับเลยทุกคนดูสิ โครเมียมเรา เอาล่ะทุกคนก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ในการขจัดคราบที่ติดฝังแน่นตรงโครเมียมมาเป็นสิบสิบปีนะครับ ก็ลองเอาปรับเอาไปปรับใช้กันดูครับทุกคนได้ผลไม่ได้ผลยังไง ก็ช่วยเมนบอกพี่กิตหน่อยครับ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมหน่อยครับ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ